สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมมิกโซนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Blade and Soul อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราจะมาลงเกาะแห่งอันธพาลกันนะฮะแล้วก็จะไปปราบบอสที่ชื่อว่ายอนฮวารินนะฮะหรือว่าพี่สาวมิกุนั่นเองนะฮะโดยอาชีพที่มาเล่นในวันนี้เนี่ยก็เป็น โซกันเนอร์สายไฟนะครับเราจะมาดูกันว่า จะทำสถิติไวที่สุด สำหรับตัวผมนะได้กี่วินาทีนะฮะ เรามีเทคนิคมาบอกนั่นก็คือ burst ครั้งแรกอย่าให้เกิน 75% นะฮะพอปิ่มๆ 75 เนี่ยบอสมันจะยืนนิ่งๆฮะแล้วโยนระเบิดเห็นไหมฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูวินาทีชัดๆกันครับว่า รอบนี้กรุพิศวง drop นะฮะ เรามาดูวินาทีกันชัดๆนะว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ฮะ กำจัดยอนฮาวารินภายใน 5 วินาทีนะฮะ อาชีพ soul gunner ก็ทำได้นะฮะ ยิ่ง Force Master นะฮะบางคนเนี่ย ulti ทีเดียวฮิตเดียวจบเลยนะฮะก็สำหรับวันนี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะว่าจะมีเทคนิคดันอะไรสำหรับสาย soul gunner มาให้ดูอีกนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะฮะไว้เจอกันใหม่ฮะ